อย่าทำตัวสูงส่ง ถ้าคุณยังใช้เท้าเดิน อย่ามองคนอื่นต่ำต้อย ถ้าคุณยังลอยไม่ได้ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ 200 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ สมเด็จลงรักเก่าครับ 200 บาทจัดไปครับ บูชา2องค์300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยกัดเซาะถึงหัวใจเลยครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆ เนื้อแตกลายงาเลยครับ เนื้อผง เก่าไม่เก่าครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ นุ่มๆเนียนๆแก่งๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 7 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่ 8 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ เนื้อปิๆเลยครับเนื้อผงด้านหลังครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ 9 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รูปหัวใจครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ 10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะขึ้นเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำมันๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ 12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ น่ามองน่าบูชาครับ200 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่13ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับสวยๆคมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับสวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อออก ทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่17ก็เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ นุ่มๆเนียนๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกๆนุ่มๆครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ นุ่มๆนวลๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นวลๆเลยครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่23ครับ องค์นี้สวยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ฐานคู่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อผงครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ200 บาทจัดไปได้เลยครับ รายการที่25ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆครับ สวยๆคมๆเลยครับ ได้สัดได้ส่วนครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระมเหสวนครับ เนื้อชินตะกั่วครับ สวนหน้าสวนหลังครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ เนื้อออกชินเงินเลยครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เล็กดีรสโตครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ออกชินเงินครับ หลังลายผ้าครับ ไม่รัก ไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ 2 in 1 ครับ เช่า2องค์300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระ ลีลาครับ ปางลีลาข้างเม็ดครับ เนื้อดินเก่าครับ น่าจะลงรักเก่าครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ ปางลีลาครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่ 30 ครับ น่าจะเป็นยอดอัฏฐารสครับ เนื้อชินตะกั่วข้างเม็ดครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ มีคราบกุเลยครับ สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับ พุทธศิลป์ รายการที่31ครับเป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ สวยสวยงามงามยามเย็นเย็นเลยครับ200 บาทครับราคาแบ่งปันครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่32ครับ เป็นพระหูยานครับ เนื้อชินหลังลายผ้าครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ หูยานลพบุรีครับ รายการที่33ครับเป็นพระท่ามะปางครับเนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับเนื้อโลหะ พระท่ามะปางครับจังหวัดพิษณุโลกครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าไม่เก่าดูกันเอาเองครับเก่าเก่าครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านข้างมีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับมันๆเลยครับ200 บาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ สมเด็จ7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ สวยงามอย่างนี้ไม่โดน ใจไม่ได้แล้วครับ200 บาทครับก็โน้มลงมาได้ครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ องค์นี้สวยคมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ องค์ที่2ครับ พระสมเด็จครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่38ครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อเมฆพัดครับ หล่อโบราณครับ เนื้อมันมันเลยครับ มี2องค์ครับ ปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ หลังยันครับ สวยงามยามเย็นเย็นเลยครับ ตะวันใกล้ลับฟ้าครับ รายการที่39ครับ เป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ ตอกโค้ดครับด้านหลังครับ เนื้อออกพายเงินครับ ยอดธงหล่อโบราณครับ รายการที่40ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ เนื้อแตกลายงาเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ200 บาทครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่41ครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ เนื้อผงเก่าๆค่ำๆเลยครับ ปิดตาเนื้อผงลงรักครับ หลังแบบครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รายการที่ 42 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รักแห้งๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆคมๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่ 43ครับเป็นเสือหล่อโบราณหลวงพ่อวงครับ วัดปาริวาสครับ สมุทรปราการครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ เสือมหาอำนาจครับหลวงพ่อวงครับ รายการที่ 44 ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับนวลๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าครับแตกลายงาเลยครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ เก่าตามเวลาครับเวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่ 46 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ น่าจะลงรักเก่าครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นวลๆเลยครับ รายการที่ 47 ครับเป็นพระขุนแผนครับนั่งกุมารทองครับ เนื้อชินตะกั่วพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ 48 ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเก่าครับ น่าจะเป็นสมเด็จเข่าบ่วงครับ เนื้อนุ่มๆแก่งๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำๆเลยครับเนื้อผง รายการที่ 49 ครับ เป็นชุดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ โรยแร่กายสิทธิ์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านกากยายักษ์ครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ องค์ที่สองครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ สวยๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ